เอาตั้งหู้โยกาเยียวหวานในคณะมาฝากพี่น้องพี่น้องเขาค่ะเพราะไผเป็นเย้าในหนึ่งเตใกล้ๆใครกินน้ำค่ะว่าพี่น้องค่ะเอ่อเพราะว่าถ่อมเย้าเสไหนเพราะว่าเออมีคนเฮาฮู้จักอ้อเขาเป็นจังนั้นอ้อเอ๊ะเฮาติเป็นห้า เฮาก็ตาเป็นเออกำก็คอแห้งว่า กำก็ใครกินน้ำอ่ะ เออกำก็ใครเยียวอ่ะเอ๊ะติเป็นนันห้าเนี่ยว่ะนะ เย้าก็กาบย้ำเดี๋ยวในลูกอ่อนย้ำในว่ะมีเปอร์เซ็นต์อันติเป็นเยียวหวานพี่น้องไทยพี่น้องไทยใหญ่เบาหวานนี่เขาเรียกเยี่ยวหวานนะครับนะเยี่ยวหวานตรงประเด็นเลยครับ เยี่ยวหวานถ้าภาษาไทยเยี่ยวหวานปัสสาวะหวาน นะพี่น้องไทยใหญ่เรียกว่าเยี่ยวหวานแปลว่าคือมันมีน้ำตาลปะปนไปในในปัสสาวะเราในเยี่ยวเรานั่นแหละนะคนไทยใหญ่ก็เลยเรียกว่าเป็นอ่าเป็นโรคเยี่ยวหวานนะถ้าโรคเนี่ยเขาเรียกว่าโยกานะคล้ายๆกับโยคะโยกานะ ย้ำในว่าก็ว่าสังเนี่ยเพราะว่าก้นอันเป็นเยี่ยวหวานนั่นในคณะอ่า มันได้เกิดการอ่ำเป้งป้อว่ะนะมันได้การยบย้อมมันได้มีการยบย้อมเป็นห้องว่าอินซูลินว่ะอินซูลินเนี่ยมันเป็นชื่อภาษาสาวนเป็นหมอค่ะนะเป็นภาษาของหมอค่ะอินซูลินมันได้มีนาการปุนพรหนึ่ง แต่จอยเฮ็ดให้ตับอ่อนตับเฮาในมันได้มีตับอยู่ในตัวเฮาในน้ำหนักได้ใหญ่หรือตัวก้นค่ะนะอ่า เพราะว่าตับเฮาเลี้ยวในตับเฮามันลูกก้อยเอาอำเฮ็ดนาการเพียวม้อยอำเลยเอาอินซูลินออกมาจอยเพียวม้อยนะตั้งกินเจ้าอันเฮากินเข้ากาจังได๋เนี่ยก็มันจะเฮ็ดให้อ่าเกลือหวานอ่าของเจมจังได๋มันจะเล็ดลอด ป้องออกอะจอมตังเยียวนะครับว่านะ เยี่ยวก็พอเยี่ยวออกมาเนี่ยพอเฮาก็เยี่ยวใส่เนื้อไม้ตองห้าเยี่ยวใส่เนื้อลีน่าเนี่ยมังมังปอกมังเผาเนี่ยมีมดมาตอมอ่าในอันในเตเลยฮู้แล้วมันว่าเอ้ยมันเป็นเยี่ยวหวานห้าเนี่ยว่ะอ่ากอบย่ำเหลียวอาขิงย่ำเหลียวกับปานย่ำมือเหลียวว่ะลูกอ่อนก็เตเลยนะมี มีพรอันแต่ดีเป็นเยี่ยวหวานในใครนำเลยก้นผู้ใหญ่ ขึ้นเต้ๆว่าว่าเนี่ยครับพี่น้องค่ะนะก็ว่าสังไหนก็ว่าลูกอ่อนมือเหลียวนะกินน้ำหวานกินอ่าเปิ้นฮ้องว่าเมลสังและเมลหนึ่งเนี่ยซื้อน้ำหวานว่ะซื้อน้ำเจมว่ะนะยก็ซื้ออ่าน้ำเนงชาเขียวว่ะนะใส่อันนั้นใส่อันนั้นนะกินวันหนึ่งหลายก๊อกหลายก๊อกหลายตาลูกอ่อนเนี่ยเตมีพรแต่ได้เป็นโยกาเยียวหวานเนี่ยเตนำเหลือก้นอันเป็นผู้ใหญ่นะครับว่านะก็ว่าเพราะว่าไผเสมหลีเพราะเป็นเยียวหวานเนี่ยในเมื่อ มันเตเลยมีตังตุ้มเตอร์นะเตเลย อ่าพังสติอีกหนึ่งเนี่ยค่ะนะก็ว่าเพราะว่าเป็นเยียวหวานเนี่ยเนี่ยเมื่อเมื่อเฮากว่าตีไหลมาตีไหลเพราะใครฮู้ว่าเฮาเป็นเยียวหวานเนี่ยมันได้คอแห้งมันได้ใครกินน้ำติ๊กๆเนี่ยว่า เตอ่ำป้อเหมือนเมื่อกาบันเฮาไปเป็นโยกาเยียวหวานนั่นเนี่ยค่ะนะยก็เพราะว่ากะจอมไผมาจอมไผก้นนั้นเขาเป็นเยียวหวานเนี่ยกำก็ใครกินน้ำอ่ะกำก็ใครเยียวอ่ะนะเฮาเมื่อเหมือนเจ้าเฮาลูกทีมอ่าลาเซียวไอ้เมื่อหมู่เจเนี่ยนะค่ะนะได้ใจหมอขยามสี่จมมองเนี่ยแต่ละเยียวหมอหาปอเขาค่ะปอก้นก็นั่นเป็นเยียวหวานค่ะนะ กอบนั้นแหละเฮาติเลยฮู้ตัวเจ้าเก่านะจัดตัวตัวเจ้าเก่าว่าอ้าก็เป็นจังนั้นเต้อยู่ห้าเฮ้ยเฮาเป็นจังนั้นอยู่ห้านะเพราะว่าเฮามีจังนั้นเนี่ย เอ่อหลีเหลือนั่นเนี่ยก็เฮาติเลยจัดตัวว่าก็ว่าเยี่ยวเนี่ยมังปอกมันตื้นเนี่ยมีว่ามีน้ำตาลเกลือหวานออกกะออกกะจอมเยี่ยวเฮานั่นค่ะนะอย่าไปกะตกใจบ่ทันนั่นในค่ะนะเอ่อเยี่ยวก็ให้จัดตัวให้หมอตัวอีกนึงว่าสี เยี่ยวก็อายกลิ่นเยี่ยวนั่นนะค่ะนะอายกลิ่นเยี่ยว มันเดี๋ยวมีอ่าเหม็นเหม็นเยี่ยวก็นะอายมันก็บ่เหมือนอันเก่าสีก็แต่แหลกลายได้ขุ่นๆนะเหลือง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 ขุ่นๆนะเหมือนจะว่ามันแต่แหลกลายว่าก้นภายน้ำอ่ะอ่ำยามต้วยอ่ำยามแจดตัวเจ้าเก่าอ่ะนะมันก็นะเพราะว่าหู้เย้าในก็หนึ่งนะเตเลเวตั้งกิน เหมือนจังว่าอันหวานหวานเจ้มเจ้มนะเฮ็ดให้เฮาปีเฮ็ดให้เฮาเป็นก้นตัวใหญ่ตัวปีนั่นน่ะเฮาติไลนะแหลกลายตั้งกินนะเพราะว่าเฮากินจังนั้นมาติ๊กๆในเมื่อนามาโตก็ปีว่าก้นปีเนี่ยบ่มีแฮงว่าพี่น้องค่ะนะเป็น ถ่อมด้วยค่ะใจห้ามใจนะเพราะเป็นก้นปีเนี่ยมองปอเพราะเป็นเยียวหวานมันบ่ยอมมั่มเดียวค่ะเมื่อเขาปีเนี่ยมันเป็นก้นมีแฮงว่ะขามือมันบ่มีแฮงว่ะใจห้ามใจนะจัดตัวตัวเจ้าเก่าเนาะเหลือเสนั่นว่าก้นอันเป็นเยียวหวานนี่ว่า ลองใครเขาเฮ็ดนาการอันเป็นผู้ใจนั่นค่ะนะก้นเป็นผู้ใจการนอนจอมผู้ยิงก็แต่แหลกลายจอมอ่ะมันแต่ลดย่อมอ่อนลงว่ะนะเต็มป้อนน้ำเอาในคณะไผก็เย้าค่ะเพราะเป็นเยียวหวานนะเพราะว่าลาดได้พี่น้องไทยเพิ่นว่าย้อนกันต่อคณะอันนี้มันจะว่าลาดเมือกลาดอำลีคณะพี่น้องไทยเพิ่นว่านกเขาไม่ร้องกรุกกรูกุกกรูอ่ะนะอ่าไผเป็นผู้ใจเพราะเป็นเยียวหวานเนี่ยนะอันนี้มันจะยบยอมอ่ะเพราะเป็นผู้หญิงเขาทำเตต้วยกันไรล่ะสาย Inthron เฮาเนี่ยเตต้วยอ่านาเหลินมันเตมาอ่ำมันได้มาแปลกเปิงอ่ะมันเหมือนเก่าค่ะนะอ่าพี่น้องไทยมามาผิดปกตินั่นเองนะครับอันนี้แจดตัวค่ะเพราะไผเป็นผู้หญิงเป็นผู้ใจเนี่ยนกเขาบ่ห้องกรุกกรูกุกกรูผู้หญิงนานเลินเดมานะแปลกเปิงกะนะครับว่าเหลือเสนั่นก้นเป็นเยียวหวานในว่ะนะ ก็ว่า โลกหรือโยกาเยียวหวานนะเมื่อแนวคาเดต่างจือมันนะห้องว่าโยกากินลีอยู่ลีไหนว่าก้นกินลีอยู่ลีเป็นเนื้อขละกินอันลีกินอันมีสีป้องน้ำกินตั้งกินอันเปิ้นเฮ็ดมาแค้มแค้มนะเฮ็ดมาดีลีเปิ้นได้เลยใส่กูลองกูกูเมลนะเกลือหวานก็น้ำนะเยาก็กินลีเยาก็อยู่ลีค่ะอำไรตุกค่าอำไรเฮ็ดไห้อำไรไถนาอำไรเอาโตใจเจ้าเก่ากับเฮ็ดนะปุ่นตา ที่ไรออกแห้งโตนะเจ้าในเป็นโยกาอันเฮาคาต่างจือมันว่าโยกากินหลีอยู่หลีนะครับว่าเพราะว่าเฮาใครอยู่อยู่อ่าห่างไกลเพราะว่าเฮาข้ามใครก็จำโยกาเยียวหวานในแต่ไรอ่าอย่าไป ทางซ้อตัวเจ้าเก่านะอย่าไปว่าอ้าเฮาเกิดมาเป็นก้นก้อนนึงกินอดกินหยาบกินผานกินตุกข้าบ่ทันได้เนี่ยอย่าไปอย่าไปกับขี้ใจมองใจขนาดน้องหลาวค่ะเฮาเลยกินเหมือนจะพักต้มแกงพักนางเยอะไหนมันแมนลองแล้วค่ะนะ คุณฟูจิโมโตะเบิ่นมาคือค่ะป้อเป็นก้นอันอ่าเป็นโยกากินลีอยู่ลีเนี่ยมันเดตุ้มเตอร์นะโยกาเยวานง่ายเหลือก้นอันกินตุกกินหยาบกินตุกข้าหยาบผืดนั่นว่ะนะกินผักกินเยอะอำป้อเลยกินอันลีอันแคมอำป้อเลยกินตั้งกินอันมีเกลือหวานนำๆนั่นเนี่ยค่ะนะเออเจ้านั่นก็เฮ็ดให้คนเตไลอยู่ไกลอยู่ป้นแป้นนะเยโยกาเยวหวานว่ะนะอันนี้ก็ย้อนเอามาฝากพี่น้องเขานะเพราะว่าเป็นเยวหวานแล้วในเพราะว่าปล่อยไว้หึงหึงนานๆมาหึงหึงนานๆกว่าเมื่อนานเนี่ยมันเตมันเตกับตุ้มเตอร์หังค่ะแต่มีโยกาเหมือนเจ้าว่า เข้ามาอันไปเป็นก็เตเป็นมานะเยาก็ไหลผิดปังมันมันก็มันก็เตมาหังกวยมันค่ะว่านะหนึ่งเหมือนเจ้าว่าเป็นโยกานะเยื่อหุ้มหมักตาเขาเจ้าไหนนะนะเยื่อหุ้มหมักตากำก็เจ็บบ่กำก็ตาเจ็บบ่กำก็ตาแรงว่าเนี่ยอันนี้ก็เตเตพอเขาเป็นโยกาเยียวหวานหึงมามันเตมีจอมนะเปิ้นฮ้องว่าเป็นของแถมอ่ะพี่น้องไทยว่าเยาก็มาหัวใจก็เตปวดว่ะเตเจ็บเจ็บปวดปวดขึ้นขึ้นเยาก็เป็นโรคหมักแก้วอ่ะนะโรคไตพี่น้องพี่น้องไทยเรียกว่าโรคไตพี่น้องไตพี่น้องไทยใหญ่เรียกว่าโรคหมักแก้วในคณะอ่ะหมักแก้วเป็นโรคไตเนาะเยาก็เลยเซนั่นว่าที่เป็นโยกาเส้นประสาทนะเส้นประสาทจะในอำหู้โตหู้คิงนั่นน่ะอันนี้เปิ้นฮ้องว่าเป็นอันของแถมเพราะเป็นโยกาเยียวหวานเย้าในคณะ ลอกลายแต่ตีเกขายอำตีเลถือในครับน้องเหลาใจแรงค่ะนะทนนึงว่าเฮาตีไล หาสาหร่ายน้ำปังหลายมากินนะครับว่าคุณบองนีสวัสดีนะครับหาสาหร่ายนะอำนั้นห้องว่าเต้าไก่ในปังหลายมากินนะครับว่าพี่น้องพี่น้องไทยใหญ่สาหร่ายเรียกว่าเต้าไก่ในคณะเหมือนภาษาทางเหนือ กินเต้าไก่แห้งกินเต้าไก่ดิบอ่าภาษาเดียวกันนะ อ่าสาหร่ายในน้ำปังหลายมันเตกินย่อยมันเตจอยนะเฮ็ดให้เลือดอ่าน้ำเกลือหวานนั้นอยู่ในเลือดมันยอมลงเนี่ยว่านะเพราะว่ากะหาที่ไรมันไรในในซูเรียนเขาก็มีค่ะชื่อว่าสาหร่ายสไปรูลีน่าเนี่ยค่ะนะหนึ่งเตามีอยู่มีอยู่ปากแปดสิบเมตรนะฮะกะหาซื้อกินเลยค่ะนะอันนี้ก็หาง่ายๆค่ะก็ว่าเฮาเตกะหาสาหร่ายอันอันลิบๆมามันมีขนาดนอพอเตกะซื้อเนี่ยก็มันเตกะขันสูง นะกินสาหร่ายน้ำปังหลายว่าทนสองมาให้เลยมอกินผักกินเยอะนำๆอ่ะนะกินกินตั้งกินก้นผานก้นก๊อตนั่นขนาดนะอย่าไปกินเหมือนจะก้นมากก้นมีนะครับว่านะพี่น้องค่ะนะเพราะว่าเฮาเวไลนะเจ้งหนังเจอกินเกลือหวานน้ำกินข้าวซอยก็ใส่เกลือหวานสามจ้อนสี่จ้อนอ้าโกอ่ำเพียงพอใจโกมันปุดตื้นไหนไหนอ้าขายก็ขายแป้งไหนก็ได้ห้ำในหลายก็ได้ใส่น้ำน้ำเนี่ยหนึ่งในน้ำต้มน้ำซุปเปิ้นน้ำแกงเปิ้นก็เปิ้นใส่เอาค่ะบางทีนะก็หนังเมืองใต้เขาได้เปิ้นเดมใส่เพราะเป็นเมืองไทยได้เปิ้นใส่ครับเปิ้นได้ใส่น้ำตาลกรดว่ะ ก่อนมันใสๆในขณะมันจะหวานอ่ำปอหวานเจ้มคือมันจะหวานอ่อนๆนะพอตักใส่เส้นอ่าหวานข้าวซอยเขาในพวกกินเนี่ยก็มันมีอ่ะมันก็หมูซ้ำตักเกลือหวานอันสีขาวๆใส่แทงสามจ้ออันนี้ก็แง่แทงเอาค่ะพี่น้องค่ะนะเฮาติไลเวว่ะอ่าทนสองมานะลอกไล่เกไขในพอยามเฮาคอแห้ง ใครกินน้ำเอ้ไหนคะนะ ให้หากินน้ำอ่ะให้หากินน้ำกูปอเขาได้กินน้ำโยโย่มเนี่ยนะมังเจอก็ได้กินน้ำอันเจอเป็นน้ำน้ำอัดลมอ่ะน้ำสีว่ะให้ไหนเฮาติไลเวว่ะหาไฮไลคะนะน้ำได้หาตีไลก็เลยน้ำน้ำเปล่าโยโย่นั่นหาตีไลก็เลยก้อยหนาว่าเฮาติไลหากินน้ำอันมีแม่เล็กว่ะน้ำพลังแม่เล็กนั่นไหนคะนะน้ำอันมีแห้งแม่เล็กนั่นค่ะ นะมันเดจอยเฮ็ดให้เฮาอ่าเฮาอิ่มไว้นะเยาก็เฮ็ดให้เฮาอ่าอำปอเลยต่อกินน้ำน้ำเยาก็กินเข้ากายมันได้ออกไว้ให้ไหนคะอันนั้นเป็นห้องว่าน้ำแม่เล็กว่ะเยาก็เตไลเวว่ะนะตั้งกินอันเจอน้ำหวานน้ำเจมนั่นให้ค่ะนะอ่าอำนั้นก็ อ่าเพราะว่าเฮาเฮ็ดไรเนี่ยติเฮ็ดย้ำไรติกินย้ำไหลเนี่ยค่ะกินย้ำอันเฮาตื่นนอนมาเมื่อในเจ้าค่ะนะในเจ้ามาเนี่ยติเลยกินแล้วค่ะวันหนึ่งนะในเจ้าตื่นมาติเลยกินหนึ่งก๊อกสองก๊อกหนึ่งก๊อกสองก๊อกก็กินไรเมื่อว่าเฮาคาเลยกับอูบจอมเฮียยะเป็นเจ้าของกมสิบเอ็ดกมแปดเปิ้นมาคือค่ะอาซากแปดสิบ เจ็ดสิบ แปดสิบปลายอ่ะเจ็ดสิบปลายอ่ะ เปิ้นกินน้ำวันหนึ่งสี่ก๊อกว่าตื่นเจ้ามานะในเจ้ามากินน้ำสี่ก๊อกไว้น่ะว่าเปิ้นก็กินน้ำพลังแม่เหล็กนี่เหรอครับเมื่อเหลียวอ่ำมีโยกลางหิเมว นะ เออมันว่าอ้าปกาศที่สาวบนนี่สาวบนว่าอ้ากินน้ำน้ำไม่เห็นกำสุป้องน้ำเออไหนว่ามันว่าหือเขากินมาอาซากบ่เจ็ดสิบปีปลายก็มันจะกินเมื่อในปอกเดียวเขากินมาแต่เมื่ออ่าหนุ่มเมาเมื่อเหลียวก็บ่เจ็ดสิบปีปลายก็ตั้มหันป้องน้ำสังสีอิดเนี่ยพะนะบวมน้ำนั่นไหนคะนะอันนี้ก็ไฮไลท์เฮ็ดจังไหนวะปอปอลาเดซัมมีไผขลาเมื่อไกลตัวอย่างก็ทนหนึ่งตัวอย่างทนสองในเมืองเขอันด็อกเตอร์ฟูจิโมโตะเบิ่นแต้มไว้ในคะนะคนในเมืองเขมันเป็นเยียวหวานห้าวๆแห้งๆว่ะนะมันเลยจามจามตัวกินน้ำแม่เล็กนั่นในคะนะมันกินกูไหนกูเจ้ากลางวัน ไปคำเนี่ยมันกินให้ในวันหนึ่ง หนึ่งจุดห้า ลิตรว่ะ หนึ่งจุดห้า ลิตรเนี่ยเฮ็ดให้โยกะเยียวหวานมามาว่ะพี่น้องค่ะอันนี้เป็นตัวอย่างอันนี้เป็นเคส นะเคสอันจามกินตัวนั่นในขณะพี่น้องค่ะนะสังเจอว่าฮู้เย้าเนี่ยเพราะว่าเฮาเวไลน้ำหวาน อ่าน้ำหวานก็เฮาหาเวหือไลเพราะเวไลเย้าไหนกำในพ่อเฮากันเคยเปิ้นกินน้ำอันผ่านแม่เล็กน้ำพลังแม่เล็กอันมานั่นคนเจอกินน้ำหวานน้ำเจมมาหึงๆนานๆลิ้นเขาขนะ อันต่อค่ะลิ้นเขาเด อ่ำปอ ฮู้นะอ่ำปอฮู้ว่าเอ้ยนะก็ว่าเขากินหวานมาหึงลิ้นเขาได้เกยลิ้นเขาได้เมิดนะอันหวานเพราะเขากินทางเขาหลกินอันหวานหวานเขาอย่างได้ฮู้ว่าอ๋ออันนี้เป็นอันหวานอ๋ออันนี้เป็นอันจางอันนี้เป็นอันเจมอ่าเขาอย่างได้ฮู้ก็ว่าลิ้นเขาในมันลิ้นรับรสมันแหลกลายมันแปลกเปิงกะให้ไหนคะนะเพราะว่าสั่งว่าเขาเอาแนะนำน้ำแม่เล็กปันเขากินเนี่ยเขาได้เขาได้ป้องคำเดียวครับห้ามหวานมาก็จางก็จางพี่น้องไทยมากร่อยในคณะอ่ะจางก็จางอำลีกินซีดมาก็เนี่ยเปิ้นได้วายนั่นค่ะนะพี่น้องเขากะจำด้วยครับเพราะไผก็เย้าก็นั่นเจอกินน้ำหวานกินน้ำเจมกินน้ำอัดลมกินนังกินนังกูปอกกูปอกกูปอกกินเขาก็กินใส่เกลือหวานใส่เกลือหวานใส่กินน้ำกินเขาก็กินน้ำหวานน้ำเจมเนี่ยคนจะในลิ้นเขาเต็มปอฮับคู่รสชาติเนี่ยว่ะนะอันนี้ก็ย้อนให้พี่น้องเขานะน้ำแร่บียอนซูเลียนเอ๊เห็นไหมขอบคุณนะครับนะและเอาน้ำดีให้พี่น้องในหมู่บ้านอีก สี่ถึงห้า หมู่โอ้ได้ดื่มน้ำด้วยค่ะอาจารย์โอ้ขอให้โชคดีนะคุณบองนีโชคดีมากๆเลยนะอ่ะเพราะว่าเพราะว่าก้นเฮากันแนะนำให้นะเขายามกินนะเขาได้ป้องว่านะหรือเสนั่นก้นเป็นเยียวหวานว่าติไรนะเป็นก้นอันต้อกินน้ำติ๊กๆว่ากำก็ใครกินน้ำกำก็ใครกินน้ำเพราะเฮากันแนะนำเปิ้นเย้าในอย่าไปให้เปิ้นกึ่งก้างกินค่ะนะน้ำพลังแม่เหล็กของเฮาในติไรลอยๆให้เปิ้นกินว่ะให้ลอยๆให้เปิ้นฮัดกินอย่าไปกึ่งก้างให้เปิ้นกินน้ำเพราะกึ่งก้างกินเนี่ยอันเฮาคาโตทบมามันก็ก็หบปั่นหบเมาอ่าเหมือนจะว่าใครหักไหนก็มีค่ะนะให้ลอยๆกินนะครับว่านะเย้าก็อ่าเพราะว่าการจามตัวเย้าในการกินน้ำแม่เล็กเนี่ยนะให้ออกแห้งตัวจอมอ่ะนะเพราะว่าไผเป็นเยาหวานอยู่ให้ออกให้กินน้ำแม่เล็กเฮาเอให้ออกแห้งตัวจอมมันเตจอยเฮ็ดให้นะอันป้ายอยู่ลีเฮามันเตมันเตโตตอนมันเตแคมคืนนะครับว่านะเย้าการออกแห้งโตในมันเตจอยเฮ็ดนะล่างแปดเกลือหวานอันอยู่ในโตอันอยู่ในเลือดเฮานั่นนะครับพี่น้องค่ะสังเจอว่าเฮาเฮ็ดจังไหนหนึ่งกินน้ำแม่เล็กเย้าเอสองออกแห้งโตเย้าเอมันได้เฮ็ดให้อินซูลินอันอยู่ในโตเฮานั่นนะนะจึงหนังเฮาว่าอ้ามออกไล่นาค้าก็มันดีน้ำหนักโตก็น้ำเนี่ยพี่น้องค่ะนะด็อกเตอร์ฟูจิโมโตะเปิ้นว่าคือค่ะเปิ้นว่าเออไปเอาลอยๆกันไรนะเนี่ยว่าไปลอยๆกันไรว่ะนะให้วันอิดวันอ่อนนะปาร์ตี้นึงให้ไรสองวันเนี่ยก็แคมเย้าเนี่ยว่าเพราะว่าเฮ็ดจังไหนไรเนี่ยหนึ่งเฮ็ดให้กล้ามเนื้อก็หลีแห้งลูกเฮาก็หลีนะเอามาตับไตอ่าคอกในเฮาตั้งในเนี่ยก็ดีมันติต้งตื่นนะมันได้เฮ็ดอ่าเหมือนจะว่ามันได้ต้งตื่นมันได้หมอจอยยาตัวมันหังก้อยนะพี่น้องค่ะนะเปิ้นเฮามาปรับสมดุลด้วยตัวของมันเองเย้าก็เพราะว่าเฮาเฮ็ดจังไหนได้หนึ่งเฮากินน้ำแม่เล็กนะสองเฮาออกแห้งโตจอมกองหนึ่งปอกเตไลนกสองโตอันมันนั่นค่ะหนึ่งโยกาอันเป็นขึ้นลีขึ้นพอดีลงให้ไหนนะดีขึ้นดีขึ้นอันทนสองมาอันเจปีว่าการปีในหนึ่งโผก็มเจิกนะพอปีนำน่ะก็อาโลอายโตก็เหม็นอยู่จำก็ตัวหางดีผิวหนังก็ เหล้าเอออันนี้อย่าไปให้ปีน้ำเนี่ยเพราะว่าเฮาใครยอมนะเฮากินน้ำแม่เล็กสองเฮาออกแห้งโตอีกนึงในคณะอันนี้ก็อำปีว่าป้อมปีในโยกาเยียวหวานก็ลีหัวใจก็ลีไขมันก็ลีนะเจ้าในเต็มมาจำพี่น้องเขา ในสุเรียนในเดเมียงค่ะมีสาหร่ายสไปรูลีนาแล้วก็มีน้ำพลังแม่เหล็กน้ำบิยอนเฮาเนี่ยค่ะเนาะอันนี้ก็ติดใจไหลนะครับพี่น้องค่ะนะเพราะว่าได้ถ่อมมาฮอดกันในเย้าในคณะเพราะใครเอิมใครมีโยกาเขาใครยอมอ่อนในก็นะจึงหือเสตาในก็ดีว่านะการเฮา เป็นเฮาเฮ็ดตัวเฮาเฮ็ดเสก็ลีตัวเฮาเป็นอยู่ก็ลีมักมีนำนั่นแหละอำไรออกแห้งโตเฮ็ดสังก็มีก้นหับใจมีขี้คามาเฮ็ดปันกินกูเจอกูสัมกูเปิงในคณะอ่าเจ้านั่นก็ดีเป็นโยกาเยวานเลยง่ายว่ากำในเตเลยเวว่ะนะเพราะว่าเฮาใครเฮาใครหาโยกาเตเลยเวสังคะเวเข้าคำอีกนึงค่ะนะอ่าคำมาในเวว่ะเวอีกนึงนะอย่าไปกินน้ำเพราะใครกินต้องไม่นะก็อดอดเอาค่ะเพราะใครอาสักยาวป้อมใครตายไว้ในคณะป้อมใครขากุดขาเปิ้นเอาสาบนเปิ้นแก๊สขาแปดป้อเป็นเยหวานมาป้อก็เหยียบใส่เล็กว่าตำใส่ไม้ว่าในมองปอกมันหมอเน่ามันหมออ่ายาก็หมอหายค่ะนะเพราะมันเน่ามาไหนก็เอาแผลมันก็สุก สุกแผลมันเจ้าล่างออกให้ไหนก็มันตึงเน่ากว่าดิกๆค่ะนะหรือเซเว่นว่าป้อมแก๊สแปดไหนเมื่อนามามันติเน่ากว่าตึงโตแล้วก็อ่าพอกระแสเลือดมันติดเจอไหนก็นะมันได้เข้ากับสู่หมักตาว่าตาหมอดว่าให้ในคณะเออเป็นโยกาต่างเมียวอันนี้ก็บางปอกสาววนก็อ่าปันตั้งหัวเออแตดแปดคาลาเนี่ยแตดเนี่ยแตดแตดแปดโยโย่ห้ามใจค่ะแต่เลยปันเงินค่ะแต่เลยมีเงินค่ะเพราะมีเงินก็เลยตัดค่ะมีเงินเนี่ยเสียแต่เลยซื้อทางซื้อ รถมันนั่งนั่นขนาดเนาะรถเข็นก้นขามลีนั่นค่ะเอออันนี้ก็ปันตั้งหู้นะเอามาลาดพี่น้องเขาย่อก็เพราะว่าเฮาลือกินข้าวคำนะเฮากินอันหวานเฮากินตั้งกินหลีนะมันจะเฮ็ดและมันจะจอยให้โตคิงเฮาในไลลือว่ะนะอามาตับอามาปอดอามาตับอ่อนตับใหญ่ตับสังสังสังมันจะไลลือว่ะมันจะเลยพักผ่อนนั่นค่ะเนาะย่อก็เฮ็ดให้ตับอ่อนเนี่ยมันได้เฮ็ดนาการมันดีหรือเก่าอ่ะเหมือนคอมพิวเตอร์เฮานั่นค่ะนะ คอมพิวเตอร์ก็ดีโทรศัพท์ก็ดีป้อมเมมมันติดเต็มมันไหนเฮ็ดสังก็หมุนปั่นเฮ็ดนั้นค่ะเอ่อเพราะว่าเฮาอำกินข้าวคำเฮาลืออีกนึงเฮากินย้อมอีกนึงเฮากินอ่อนมาอีกนึงกินน้ำอีกนึงอำกินลีอีกนึงเนี่ยมันเตเฮ็ดให้นะตับอ่อนอันมีนาการเพียวม้วยเกลือหวาน เกลือหวานมาที่ไหลค่ะมาที่ตั้งกินมาที่อ่าข้าวนะมาที่หมากไม้บางอันเนี่ยพอเฮากินเขาอ่ะน้ำมันเหลือไว้อยู่ในเลือดเฮาเนี่ยก็ป้อหมอก็แจดตัวเนี่ยอ้าสูเป็นเยาหวานน่ะเนี่ยก็กำในเตตุกค่าหยาบผือแล้วค่ะนะ อันนั้นก็เตไลเวค่ะเฮ็ดให้ตับอ่อนเฮาไหลลือให้โตคิงปอดตับหัวใจเฮาไหลไหลลืออีกนึงนะคะนะสังเจว่าเพราะว่าพี่น้องเขาอ่ำไข่ตุ้มเตอร์อ่ำไข่แง่ตั้งหยาบผืดเนี่ยก็ให้เฮ็ดจึงค่ะให้ออกแห้งโตใกล้ๆเฮ็ดนะใกล้ๆไปปาติดหนึ่งเฮ็ดได้สองวันไปก็ไล่ออกเฮ็ดแห้งโตจึงก็ไล่อันจะได้เตเฮ็ดให้เฮาเวโยกากินดีอยู่ดีว่ะ นะเฮาเฮ็ดโตตุกข้าหยาบผืดอีนึงนะแต่เลยมีไต้ก็ใหม่ เป็นโยกาอันกินตุกกินตุกกินหยาบอีนึงแต่เลยเวไกโยกาเยหวานนะคะนะเมื่อใน พอพี่น้องเขาถ่อมเย้าแลเออมีไต้ก้อก็หลีก้นฮู้จักก็หลีไปเป็นน้ำสังเจว่าไปเป็นโยกาเยหวานนำเนี่ยนะอ่ำป้อน้ำอ่ำเลยแตดขาชังเสอิดเนี่ยก็นะไปย้อมป้อเพาะป้อยอมไม่ดำก้อมงอมไม่ได้อันนั้นนี่เป็นน้ำหนาวครับพี่น้องค่ะโยกาเยหวานป้อเป็นเมื่อปีเมื่อไปเป็นน้ำนี่มัน ผิวพรรณก็ห่างดีหน้าตาก็ปีจุ่มจืนใสไปป้อเป็นเนี่ยเมื่อนามามันหมอเหลืองหมอยอมนะมันหมอยอมมาค่ะนะก้นอันเจอเป็นเยาวันเนี่ยอันเฮาขาตัวทบมาเนี่ยกินน้ำบีย้อนเนี่ยกินตึงบีย่างเนี่ยฟื้นอยู่ลีหน้าใสมดจืนมาหันนำมาเยาค่ะอันในตัวทบค่ะเนาะสังเจอว่าเขาเป็นน้ำว่ะให้กินน้ำแม่เล็กเฮาเนี่ยค่ะนะเยาก็ออกแห้งโตเนี่ยตีจอยไหลว่ะก็ว่ามันเป็นอันปลอดภัยนะอ่ำตุ้มเตอร์แต่เตมาเตอร์ใส่ตับใส่ปอดเหมือนเจ้งล่ะว่าเฮากินยาสิบปีสามปีนะคะอันนี้ก็ย้อนออกมาฝากตอนนะลุ่มลาโตใจง่ายๆเฮ็ดไหนในคณะออกแห้งโตเวกินตั้งกินอันหวานอันเจมนะเยาก็อย่าไปกินน้ำอย่าไปกะอ่าใครเป็นโยกากินลีอยู่ลีนั่นเสกัมนะครับตีมาอ้างอิงเหนือฟูอ่าด็อกเตอร์ฟูจิโมโตะนะโนริยูกินะบรรณาธิการก็อันแหลกลายปิ่นออกมาเป็นภาษาไทยอันในแต้มไว้บนตาลองน้ำนะลองตั้งหู้ไปไปอยู่ลีโยกา นะหมอบรรจบชุนหะสวัสดีกุลนะครับอันนี้ก็เอามาฝากตอนพี่น้องเขานะเมื่อในย้อนต่างเกจูขอบคุณทุกท่านขอให้โชคดีขอบคุณนะครับสวัสดีครับ